ออนไข่ตั๊กแตนอีกแล้วจ้าพี่น้อง เก็บไข่ตั๊กแตนอีกแล้วจ้า มีใครสนใจไข่ตั๊กแตนบ่เนาะจ้า <laughs> มาเยี่ยมชมฟาร์มได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ไข่ตั๊กแตน ขายถูหมดแล้วจ้าพี่น้อง เอาไข่แบบนี้นะ ไข่ล้วนๆเลย พี่น้อง ไข่จ้ะ แต่ว่ามันจะบ่เป็นฝักงามแล้วค่ะ มันจะเป็นมุนๆ ฝักงามฝักบ่งามเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแย่งกันไข่มันไข่ติดๆกันเลย ใครสนใจไข่ตั๊กแตนด่วนๆเด้อจ้ะพี่น้อง สั่งจองด่วนๆเลยจ้า นี่ค่ะ ไข่ไข่ไข่ ไข่ตั๊กแตน จะไปคัดเทือนะ พี่น้องมาเบิ่งไข่ตั๊กแตนเด้อจ้าพี่น้อง ไข่ล้วนๆเลย ไข่ ไข่ตั๊กแตน เยอะมาก ชมไข่ชมไข่ค่ะพี่น้อง สวยสวยไข่เยอะๆเลย ไข่ เยอะๆ พอละ
พี่น้องคุณน่ะ ใกล้สิเบิดแล้วเหลือน้อยเดียวนี่คุณน่ะป๊าดได้เป็นถาดเลยจ้ะพี่น้อง ไข่เด้อจ้ะไข่
ไข่ตั๊กแตนจ้า
แม่นจ้า
สนใจบ่เนาะค่ะ <laughs> กินได้ขายได้จ้า
ใช่เอาไปทอด
ตั๊กแตน
กระเป๋าไว้ไหน
เอาด่างเขียวมาดูน้องพ้น
นี่พี่น้อง อันสุดท้ายนี่พี่น้อง เทใส่ถาด
ให้พี่น้องชมบัดนี้
ปราดติโทพี่น้องถาด บักใหญ่เลย โอ้พี่น้องตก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 
ได้หลายได้หลายพี่น้องได้หลายไข่ตั๊กแตนด้วยจ้า
นี่พี่น้องน้องดาสิได้ทั้งข้างให้เบิ่งว่านู้นขึ้นส่ำใดคุณน้องพี่น้องโอ้
จ้าเยอะเยอะจ้า
ใช่ ไข่ตั๊กแตนเด้อจ้าพี่น้องนี่ไข่ตั๊กแตนเด้อจ้า
ถ่ายภาพมืดบ่คือบ่เปิดอันไฟแหน่ เออ ก็จะเสร็จตอนนั้นระดำมืดอยู่แต่โดนเว้ย
นี่ไข่เด้อนี่จ้า เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่จ้า สวัสดีค่ะ
เออ
ใครอยากซื้อทักมาได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย